ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 นะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนนะคะ เรื่องสถิติใน O-NET นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนถามว่าข้อสอบครูตรวจเสร็จหรือยังนะคะ ข้อสอบยังตรวจไม่เสร็จนะคะนักเรียนนะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้สอบนะคะ หาเวลามานัดครูเองนะ ครูไม่นัดให้นะคะ ครูคิดว่าเราเนี่ยมีความรับผิดชอบพอแล้วก็โตแล้วนะคะนักเรียน แล้วก็สำหรับคนที่สอบตกนะคะครูเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีตอนเปิดเรียนนะคะนักเรียนนะ โอเค วันนี้นะคะครูจะสอนเป็น O-NET นะคะ O-NET ปี 49 นะคะนักเรียนนะ เรามาดู ข้อที่ 28 นะคะ ข้อที่ 28 เขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งมีบุตร 4 คน บุตร 2 คนเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากันนะคะ และมีน้ำหนักน้อยกว่าบุตรอีก 2 คน หมายความว่า มีบุตร 4 คนใช่ไหม คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 นะคะ หมายความว่าคนที่ 3 และคนที่ 4 เนี่ยต้องมีน้ำหนักมากกว่า บุตรคนที่ 1 และ 2 นั่นเองนะคะครูขอเขียนเป็น ขอแทนคนนะคะ เป็นกล่องแล้วกันเนาะ กล่องที่ 1 คือบุตรคนที่ 1 นะคะ มีบุตร 4 คนนะ แล้วเขาบอกว่า 2 คนนี้มีน้ำหนักเท่ากันนะคะ มีน้ำหนักเท่ากันครูขอให้เป็น x x นะคะ เพราะว่า 2 คนนี้มีน้ำหนักเท่ากันนะคะ และอีก 2 คนเนี่ยมีน้ำหนักไม่เท่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็น y แล้วก็ z นะนักเรียนนะ ต่อไป มาดูเขาบอกว่าถ้าน้ำหนักของบุตร 4 คนเนี่ยมีฐานนิยม มัธยฐานแล้วก็พิสัย ฐานนิยมคือ 45 มัธยฐานคือ 47.5 นะคะ แล้วก็พิสัยก็คือ 7 นั่นเองนะคะ ตามลำดับที่เขาบอกนะคะ แล้วเขาให้เราหาอะไรคะข้อนี้ เขาให้เราหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียน 4 คนนี้นะคะ ตอนนี้เรารู้ว่าฐานนิยมเนี่ยคือ 45 นักเรียนมาดูฐานนิยมก็คือตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดใช่ไหมคะ นักเรียน ฐานนิยม ก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดใช่ไหมคะ ที่ซ้ำกันมากที่สุดนักเรียนดูตรงนี้ ที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ x x y z คือตัวไหนคะ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าน้ำหนักของ2ตัวเนี้ยซ้ำกันตั้ง2คนแน่ใช่ไหม แต่การที่เราจะหาฐานนิยมได้ การที่เราจะหาฐานนิยมและมัธยฐานเนี่ย เราต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหามากใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 45 ตรงนี้ก็จะเป็น 45 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ ฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมคือตรงนี้นะคะ ฐานนิยมหาจากอะไรคะ ฐานนิยมเนี่ยก็คือค่ากลางใช่ไหมคะ ค่าที่อยู่ตรงกลางนะเนี่ยไม่ใช่ค่ากลางนะคะ ค่าที่อยู่ตรงกลาง ค่าที่อยู่ตรงกลางก็คืออะไรคะ คือ 45 แล้วก็ y ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 45 บวกกับ y หารด้วย 2 ใช่ไหมคะ การที่เราจะหาค่ากลาง ทำยังไงต่อ ค่ากลางมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ที่เขาให้มา 47.5 ใช่ไหมคะ ได้ 47.5 ปุ๊บ เราต้องการหาค่า y เพื่อเราจะเอา y เนี่ยมาแทนในตรงเนี้ย ทำยังไงเอ่ย ย้าย 2 ใช่ไหม ย้าย 2 ที่มันคูณอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ 2 ที่มันหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณก็จะเป็น 45 บวก y เท่ากับ 47.5 คูณ 2 ใช่ไหมคะ 47.5 คูณ 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 95 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ย้าย 45 ใช่ไหม 45 ที่มันบวกอยู่นะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนั่นเอง ก็จะเป็นลบ 45 นะคะ ดังนั้นเราจะได้ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ y มีค่าเท่ากับ 50 นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูก็เอามาเขียนตรงนี้เลยค่ะ y เท่ากับ 50 ทันไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นอะไรนะ เป็นพิสัยใช่ไหมคะ พิสัย ครูก็เขียนเลย พิสัย พิสัยเนี่ย เขาบอกว่าให้เอาค่าที่สูงสุดใช่ไหม ค่าสูงสุด ค่าสูงสุด ลบ ค่า ต่ำสุดใช่ไหมคะ ค่าสูงสุดในที่นี้เนี่ย เขาเรียงลำดับข้อมูลเนี่ย จากน้อยไปมากนะคะ ดังนั้นค่าสูงสุดก็คือ z ใช่ไหมคะ ค่าน้อยสุดก็คือ 45 นะคะ เราก็จะได้เป็น ยังไงเอ่ย z ลบ 45 ใช่ไหมคะ พิสัยที่เขาให้มามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 7 ใช่ไหมคะ เราต้องการหาค่า z เนี่ย ย้ายอะไรไปคะ ย้าย 45 ใช่ไหม ย้าย 45 ไปฝั่งนี้ก็จะเป็น 7 บวก 45 นั่นเองนะคะ ดังนั้น z เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ z มีค่าเท่ากับ 52 นะคะ ครูก็เอามาเขียนตรงนี้เลยค่ะนักเรียน z มีค่าเท่ากับ 52 นะคะ ยังไม่จบ เขาไม่ได้ถามหา x y z นี่ แต่เขาถามหาอะไรคะ เขาถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต หายังไงเอ่ย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือเอา x 1 x 2บวกกันเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลใช่ไหม ก็จะได้เป็น 45 บวก 45 บวก 50 บวก 52 ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ 45 เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ส่วนด้วย 4 ใช่ไหมคะ บวกลบคูณหารเสร็จสับปุ๊บ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 45 บวก 45 ได้ 90 ใช่ไหม 90 บวก 50 ได้ 140 140 บวก 52 ได้ 192 ส่วนด้วย 4 เท่ากับ หารกันได้เท่ากับเท่าไหร่ คือ 48 นะคะ ดังนั้นค่าเฉลี่ยของข้อนี้คือ 48 นั่นเองนะคะ 48 คือข้อไหน ก็คือข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปมาดูที่ข้อที่ 29 นะคะ ข้อที่ 29 เนี่ยเขาบอกว่าในปีพ.ศ. 2547 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน 23 ปีนะคะ ในปีต่อมาบริษัทได้พนักงานเพิ่มขึ้นอีก 20 คน ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของพนักงานในปีพ.ศ. 2548 เนี่ยเท่ากับ 25 นะคะ และผลรวมของอายุของพนักงานเพิ่มขึ้นจากปีพ.ศ. 2547 อีก 652 ปีนะคะ เมื่อสิ้นปีพ.ศ. 2548 เนี่ย บริษัทแห่งนี้มีพนักงานทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่หรือนะคะเรามาดูวิธีการคิดกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามี 2 ปีใช่ไหม มีพ.ศ. 2547 แล้วก็ 2548 นะคะ แล้วเขาให้อะไรเรามาเอ่ยเมื่อกี้ ค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะ ค่าเฉลี่ยของปีอะไรคะ ของปี 47 เท่ากับ 23 ใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าบริษัทได้เพิ่มพนักงานอีก 20 คนนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนคน ในปีอะไรนะที่เพิ่มพนักงาน ในปี 2548 ใช่ไหมคะ เพิ่มพนักงานอีก ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าปี 47 เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็แทนเป็น x นะคะ ต่อไปปี 48 ก็จะเป็น x บวก 20 นะคะ เพราะว่าจากปี 47 เนี่ย บวกอีก 20 คนใช่ไหมในปี 48 นะคะ แล้วได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ 25 ตอนนี้เราได้ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยของปี 48 เนี่ยเท่ากับ 25 นะคะ เราต้องการหาผลรวมของอายุของพนักงานนะคะ ผลรวมคือตรงนี้ ผลรวมของอายุพนักงานคือตรงไหนคะ ค่าเฉลี่ยใช่ไหม ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมพนักงาน นักเรียนเสียงดังไม่ต้องตกใจนะนักเรียนนะ ผลรวมของอายุของพนักงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย จำนวนพนักงานใช่ไหมคะ แล้วยังไงต่อ เราต้องการหาตรงนี้นะคะ ผลรวมของอายุพนักงานนะคะ เราก็นำตรงนี้ใช่ไหมคะ จำนวนของพนักงานเนี่ยมาคูณกับค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ย คูณกับจำนวนพนักงานอีกแล้วอ่ะ พนักงานนะคะ เท่ากับผลรวม อายุพนักงานนะคะ แล้วตอนนี้เรามีค่าเฉลี่ยของปี 47 ได้ว่าไงเอ่ย ปี 47 คือ 23 ใช่ไหม จำนวนคนคือ 20 คือ x นะคะ เราก็เอามาคูณกันเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ 25 คูณกับ x บวก 20 นะคะ ขอมาเขียนตรงนี้นะคะ ปีพศ 2547 2548 นะคะ ค่าเฉลี่ยของปี 47 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 23 ใช่ไหมคะ จำนวนพนักงานก็คือ x ใช่ไหม แล้วปี 48 ล่ะคะ ค่าเฉลี่ยคือ 25 จำนวนพนักงานคือ x บวก 20 นะคะ แล้วเขาบอกว่าการที่เราจะหาว่ามันจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงเนี่ย เราก็ต้องเอาค่าที่มากที่สุดลบกับค่าที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะ ค่าที่มากที่สุดครูถามว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เนี่ยใครจะมากกว่า ใครจะมากกว่ากันคะ ก็คือก้อนนี้ใช่ไหมคะ ก้อนนี้ต้องมากกว่าก้อนนี้ ดังนั้นเวลาเราจะลบกันเนี่ย เราก็ต้องเอาค่าที่มากกว่าตั้งขึ้นก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า บริษัท เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ เราต้องการหาผลรวมอายุ เราต้องการหาผลรวม ต้องการหาผลรวมก็เอา เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 25x บวก 20 ลบกับ 23x นะคะ ผลรวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะที่เขาให้มา ผลรวมคือตรงนี้ ใช่ไหมคะ ผลรวมก็คือ 652 นะคะ อายุนะเรียนนะ 652 652 ปีนะคะ นี่ก็คือผลรวมอายุของพนักงานทั้งหมดนะคะ เขาต้องการถามว่าพนักงานในบริษัทเนี่ยในปีพ.ศ. 2548 เนี่ยมีกี่คนนะคะ แจก 25 เข้ามาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 25x บวกกับ 25 คูณ 20 ได้ 500 ใช่ไหมคะ ลบกับ 23x เท่ากับ 652 ถูกไหมครูเขียนถูกปะเนี่ย โอเค ถูกละ 52 นะคะ ทำยังไงต่อ อะไรตัดได้ไหม ย้ายลบ500ตรงนี้นะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย 652 ลบ 500 ใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ก็ข้างหน้าก็จะเหลือ 25x ลบ 23x ใช่ไหมคะ อ่ะ 25x ลบ 23x ก็เหลือ 2x นั่นเองนะ ลบกันเหลือ อ่ะ จากที่2คูณอยู่ย้ายลงมาหารนะคะ ก็จะเป็น x เท่ากับ 125 หาร 2 นะคะ x มี x เดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 76 นะคะ ตอนนี้เราได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ 76 แล้วนะคะ แล้วเราก็มาแทนตรงไหน เขาถามว่า เมื่อในปีพ.ศ. 2548 เนี่ย บริษัทแห่งเนี้ยจะมีพนักงานทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าปีพ.ศ. 2548 เนี่ย คือ x บวก 20 ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราได้ x เป็น 76 ใช่ไหม x เป็น 76 ปุ๊บ 76 บวก 20 เป็นเท่าไหร่คะ ดังนั้น พนัก ในปี 2548 เป็น 76 บวก 20 เท่ากับ 86 ปีนั่นเอง ไม่ใช่ปี 86 คนนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ตอบแค่นี้ โอ้ย บวกก็บวกผิดเนาะ กูนี่ 96 นะคะ อ่ะ 96 คือข้อไหน ข้อที่ 2 นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 31 นะคะ ข้อที่ 31 นี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ อ่ะ เขาบอกว่ามีข้อมูล 5 จำนวนนะคะ ซึ่งเรียงลำดับจากน้อยไปหามากแล้วนะคะ คือ x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 โดยที่ x 1 เนี่ยเท่ากับ 7 นะคะ x 1 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 7 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย x bar และความแปรปรวนเท่ากับ 16 นะคะ ถ้ากำหนดตาราง xi ลบ x bar ดังนี้นะคะ เรามารู้ก่อนนะคะว่าสูตรของความแปรปรวนเนี่ยคืออะไรนะคะ สูตรของความแปรปรวนก็คือ ความแปรปรวนก็คือ เดี๋ยวนะ ซิกมากำลังสองเท่ากับ summation ใช่ไหมคะ xi ลบ x bar กำลังสองโดยที่ i ตั้งแต่ 1 จนถึง n ใหญ่ ส่วนด้วย n นะ อันนี้ก็คือสูตรของเขานะคะ แล้วตอนนี้เรามีอะไรคะ เรามีแค่ xi ลบ x bar ใช่ไหม แต่เรายังไม่มีตารางที่ xi ลบ x bar กำลังสองนะคะ ครูก็สร้างขึ้นมานะคะ ก็จะได้เป็น xi ลบ x bar กำลังสอง ตรงนี้ได้ยังไงเอ่ย 7 ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ ลบ ตรงนี้นะคะนักเรียน มันจะ ลบ 3 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 9 ใช่ไหม ลบ 1 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ 3 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 9 แล้วก็ 6 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 36 ใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะได้อีก1ตารางแล้วนะคะ ตารางสวย สวยละ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ว่า xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย ก็คือก้อนนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาต้องการหาผลรวมค่ะนักเรียน ผลรวมก็คืออะไรคะ นำมาบวกกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น ขอเลื่อนนะคะ ขอเลื่อนนะคะ เลื่อนมาเขียนตรงนี้ นักเรียนนะ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย 7 ลบ x bar กำลังสองบวก 9 ใช่ไหม บวก 1 บวก 9 บวก 36 หารด้วย มีกี่ข้อมูลคะ มี 5 ข้อมูลใช่ไหม คือตรงนี้ใช่ไหมคะ มี 5 ข้อมูลนะ เขียนเลย 5 ข้อมูลนะคะ และเขาบอกว่าความแปรปรวนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 16 ใช่ไหมคะ ครูก็เขียนเลย 16 โอเค ทำไงต่อ ย้าย 5 ขึ้นมาคูณกับ 16 ใช่ไหมก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 16 คูณ 5 ได้ 80 ใช่ไหมคะ อ่ะ 80 เท่ากับ 7 ลบ x กำลัง 2 นะคะ ทั้งหมดนี้รวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 9บวก1ได้ 10 10บวก1ได้ เอ้ย 10บวก9ได้ 19 19บวก36ได้ 55 ใช่ไหมคะ อ่ะ 55 ก็จะได้เป็นบวก 55 นะคะ ได้บวก 55 เสร็จสับปุ๊บ ทำไงต่อคะ ย้าย 55 ใช่ไหม มาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 80 ลบ 55 เท่ากับ 7x 7 ลบ x bar กำลัง2นะคะ 80 ลบ 55 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 25 ใช่ไหมคะ 60 70 80 ถูกละ ทำไงต่อ 7 ลบ x bar ทั้งหมดกำลัง2 เราต้องการให้กำลัง2ตรงเนี้ยหายไป ต้องการหาค่า x bar เนี่ย ทำไงคะ นำ1ส่วน2คูณเลขยกกำลังทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นรูท25 เท่ากับ เห็นนะ เมื่อกี้ครูบอกว่านำ1ส่วน2คูณเลขยกกำลังทั้งสองข้างใช่ไหม ตัดนะคะ 1คูณ1ส่วน2ก็จะได้เป็น1ส่วน2นะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าตรงนี้คือรากที่ ตรงนี้ก็คือเลขยกกำลัง ดังนั้นเราก็จะได้เป็นรากที่2ของ25เท่ากับ7ลบ x bar นั่นเองนะคะ ถอดรูทของ25มาได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้ทั้ง5แล้วก็ลบ5ใช่ไหมคะ เท่ากับ7ลบ x bar ใช่ไหม การที่เราจะถอดรูทออกมาเนี่ย มันจะเป็นได้ทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะคะนักเรียน ค่ะพี่แสง อ๋อกำหนึ่งค่ะ อัดคลิปอยู่ค่ะพี่แสง <laughs> ค่ะนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะนักเรียนนะ โอเค ต่อไปทำยังไงต่อ ข้อที่ 1 ใช่ไหม7ลบ x bar เท่ากับ 5 นะคะ7ลบ x bar เท่ากับ 5 ย้าย 7 ตรงนี้มาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบ x bar เท่ากับ5ลบ7 5ลบ7มีค่าเท่ากับลบ2ใช่ไหมคะนำลบ1คูณทั้งสองข้างก็จะได้เป็น x bar เท่ากับ2นะคะได้ตัวแรกละ x bar เท่ากับ2ต่อไปมาดูอันที่2ลบ5เท่ากับ7ลบ x bar นะคะทำไงต่อ ย้าย7ใช่ไหมมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนะคะ ก็จะได้เป็นลบ5ลบ5ลบ7เท่ากับลบ x bar นั่นเองนะคะลบ5ลบ7บวกกันได้ลบ12เท่ากับลบ x bar นะคะนำลบ1คูณเข้านะคะ ก็จะเป็น12เท่ากับ x bar นั่นเองนะคะ ดังนั้น x bar ของเราเนี่ย x bar ของเราเนี่ยมีได้ทั้ง2ค่าคือค่า2แล้วก็12นะคะเรามาพิจารณาว่า x bar จะเป็นค่าไหนนะคะนักเรียนเรามาดูตรงนี้ ดูที่โจทย์เขาให้มานะคะ โจทย์เขาให้มาเนี่ยคือเขาบอกว่าเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ x 1มีค่าเท่ากับ7นะคะ ถ้าสมมตินักเรียนคิดดูถ้าสมมติ x 1เนี่ยมีค่าเท่ากับ7ปุ๊บ ดังนั้น x 2เนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับ7หรือต้องมากกว่า7ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าค่าที่เริ่มต้นก็คือค่า x 1นั่นเอง x 1เนี่ยเป็น7ดังนั้น2ตรงนี้ได้ไหมคะ2ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของเรานั่นเองมันน้อยกว่า x 1ของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นค่า x bar เนี่ยมีค่าเท่ากับ12นะคะ เราก็ตอบ12เลยนะคะ12